สวัสดีครับชาวอินเทอร์เน็ตนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม น็อต สี่หนึ่งหนึ่ง เหมือนเดิม ระหว่างที่เอ่อรอคอนเทนต์คลิปใหม่นะครับ เบื่อๆเซ็งๆก็เล่น ROV ไปพังๆก่อน ผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากแล้วนะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็อยู่ในช่วงเลือกตรงเลือกตัวกันนะครับ ดูแล้วจากสถิติของคนอื่นเนี่ย มี roam นะครับ จริงๆผม main roam นะ แต่ว่าพอมี roam แล้วเราก็ไป mid lane ดีกว่า มาลองดูว่ายังเล่นได้อยู่ไหมนะครับ อ่ะ เริ่มเกมเลยก็เดี๋ยว ซื้อรองเท้าก่อน ทำไมต้องซื้อรองเท้าก่อน อันนี้ในมุมมองผมนะ ที่ผมเล่นมาก็คือว่าเวลาเราเล่น mid lane ใช่ไหม เราจะต้องโยกไปบนบ้าง ไปล่างบ้าง การที่มีรองเท้าเนี่ย ก็จะทำให้เราคล่องตัวมากขึ้นในการย้ายเลนนะ โอ้ย ไอ้ mid lane ฝั่งเขานี่ห้าวมากนะ ค่อนข้างล้ำ ล้ำอย่างนี้นี่เล่นใน rank สูงๆไม่ได้นะครับ ตาย อันนี้ผมอยู่ rank ประมาณ diamond นะ ก็ไม่ได้เล่นนานก็ตกมาเยอะ ดูแล้วไม่มีไฟนะครับ ก็กลับไปเคลียร์ creep บน คือเนี่ยผมผมวิ่งข้ามข้ามเลนแบบแบบอยู่ตรงน้ำเลยนะ ตรงกลางเลยนะ ซึ่งถ้าเป็น rank สูงๆก็ทำไม่ได้อีกนะครับ ก็จะตายเอา แต่ทีนี้ก็คือว่า ดูแล้วฝั่งนู้นไม่น่าจะเคี่ยวมาก โอเคครับ ก็เตรียมเอาของต่อ อ่า นี่ผมมาซุ่มรอล่างนะครับ รอ fight รอ fight หน้าที่ของ mage ที่ดีเนี่ยก็คือว่าจะต้องมารอ fight ที่เลนมังกรเสมอนะครับ ซึ่งก็ไม่มี fight ครับ ผมก็กลับมาเคลียร์ creep ต่อ เพราะว่าเงินก็สำคัญเช่นกันนะครับ ถ้าไม่มีเงินเราก็ไม่มีของ ไม่มีของเราก็แพ้ fight แพ้ fight เราก็แพ้เกม เมื่อกี้ผมเห็นว่าข้างบนอ่ะเขาเขามีไฟนะครับ อ่ะ ข้างบนมีไฟนะครับ ผมก็จะไปเติมซะหน่อย อืม เอ๊ะ แต่ผมเห็นว่ามีลิงนะครับ เขาเข้ามาแซวในป่าเรา ซึ่งเราจะปล่อยให้ป่าของเราเดียวดายไม่ได้ โอเค flicker หลบไปได้นะครับ ลิงเขาเขาก็พยายามทำเกมนะครับ แต่ว่าเราคงปล่อยมันไม่ได้ โอเค เสร็จโจรไปเคลียร์ creep กลาง เอ๊ะ ลิง ลิงจะ ลิงจะเอามังกรเล็กนะครับ ก็ไม่ให้นะ ตรงนี้เขาเรียกอะไร ใช่มังกรเล็กหรือเปล่า ดูแล้วเขากลัวผมแล้วนะครับ ฝั่งนู้น เขาคงไม่กล้าทำอะไรแล้วแหละ ก็เคลียร์ creep ไปสบายๆ อ้าว โอ้โห ดีนะครับผมไปไม่ลึก ไม่งั้นก็ตาย โอเคผมมาโซนข้างล่างนะ อ้าว roam roam กลับบ้านนะครับ ซึ่งในระหว่างที่ roam กลับบ้านเนี่ยก็คือ เราต้องอยู่คอยช่วยกับ carry นะครับ นั่นไง มา อืม ผมก็พยายามกัน carry ครับ ไม่ให้เขาตาย ผมอยากจะออกตัดเลือดนะครับ แต่ว่า <laughs> ชิ้นแรกยังไม่เสร็จเลย ก็ต้องทำให้เสร็จหมอก่อนนะครับ อ้าว มีไฟครับ แย่งมังกรกัน โอเค โอเค เอาโดนดึงครับ แต่ก็ไม่ได้กลัวครับ เพราะว่า skill ฝ่ายตรงข้ามน่าจะหมดละ โอ้ย ป่าเราค่อนข้างวุ่นวายนะครับ เพราะว่าเขาพยายามป่วนป่าเรานะ โอ้โห ต้องไปเคลียร์ก่อน โอเค เฮ้ย อืม ตรงนี้พลาดนะครับ พลาดพลาด จริงๆต้อง warp ทะลุกำแพงไป อาจได้ครับ จังหวะนี้ผมลงมาเติมล่างครับ น่าจะได้ tower แน่นอน โอเค มีคนมากันคนเดียวครับ ไล่ไปก่อน เสร็จเรียบร้อยครับ พอได้แล้วก็ออกนะครับ ถ้าคนที่เล่นโซโล่ด้วยกันจะรู้ดีว่าว่าจังหวะเป็นยังไงนะครับ รอครับ อ่า roam ครับ roam เขาพยายามทำเกมครับ หาว่าศัตรูอยู่ไหน ผมก็คอยเติม damage ให้เขาอยู่ข้างหลังนะครับ เพราะว่าเขาไม่ตายแน่ แต่ว่าถ้าถ้ามอนไม่เข้ามา ถ้าถ้าฝ่ายตรงข้ามเข้ามาแล้วเราไม่ทำ damage เลยเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามจะย่ามใจนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องคอยทำ damage ให้ตัวที่เข้ามาลึกเกินไป อ้าวผมมาเจอลิงครับ เขาน่าจะเอาผมแน่ละ โอเค วืด โอเค แต่ผมยังมี skill หนีอยู่ เขาก็ไม่กล้าเหมือนกัน Liliana เป็นตัวที่มีความคล่องตัวสูงมากนะครับ ในการกึกกักกึกกักเนี่ยค่อนข้างจะหลุดออกมาง่าย แล้วก็อยู่กับช้างด้วยก็สบายใจ คือจังหวะนี้เอาป้อมได้นะครับ แต่ว่า carry เขาไม่เอานะครับ ผมก็เลยออกมาเหมือนกัน เพราะถ้า carry ไม่เอาเนี่ยก็ขาด damage เยอะครับ ก็โอเคผมต้องเบรกเขาไว้ก่อนครับ ไม่งั้นเขาจะมากันเร็วมาก เอ้า พาจะเอาครับ โอ้ยหมีจะเอาผม แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ เอ่อเดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนเป็นคนแล้วกลับไปโซนทำ damage ระยะไกลนะครับ เพราะว่าเลือดอย่างนี้นี่ผมคงไม่เข้าแล้ว อ่าได้ป้อมครับ ตอนนี้ผมอยู่ป้อมแล้วนะ เอาช้าง ผมจะช่วยเขา โอ้ช่วยไม่ได้ครับ แต่ก็เอาคืนได้ โอ้โดนดึงอีกแล้วอืม แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ อืม ผมมาดูครับว่าเรามีโอกาสที่จะทำป้อมได้ไหม ก็คือทำไม่ได้นะ ก็ต้องออกก่อน โอ้ย ไหวไหม อืม ได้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  โอเค ดันครับ ดันยาวๆ โอเค ได้ ได้ จังหวะนี้เรา เราจบได้หรือเปล่า โอ้โห ไม่ได้นะ อ้าว ป่าเรานะครับ ไม่ตายครับ เขาก็เรียกเรานะครับ ให้มา ก็คือเราก็ไปแหละครับ แต่ว่า เราก็ต้องดูโซนด้วย อย่างตรงเนี้ย ผมไม่ไม่ค่อยมั่นใจครับ ศัตรูเยอะมาก โอเค ก็แหลมไปหน่อยครับ ตัวไม่รอด โอเคครับ ตรงนี้ผมคิดว่าจากตรงนี้ไปผมจะปล่อยให้โรมเป็นคนทำเกมครับ แล้วผมก็จะจะเดินตามอย่างเดียว ให้โรมเขาออกไอเดียเต็มที่เลยครับ ให้เขาเป็น playmaker ครับ พยายามจะเข้าไปกดดันนะครับ แต่ว่ายังหาเหลี่ยมไม่ได้นะ จังหวะนี้ไม่มีเหลี่ยมก็ โอเคครับ โรมเข้าได้แล้วครับ ผมก็จะเข้าไป โอเคได้แล้ว ไปต่อครับ ผมตามโรมต่อครับ คือโรมเขาเอาป้อมจนได้นะครับ คือผมเป็นคนทำลายป้อมจริงๆแต่คนที่ทำตรงนั้นจริงๆไม่ใช่ผมนะครับ เป็นโรมที่เขาทำเกมมา โอเค ผมต้องช่วยโรมตอนนี้ โอเค น่าจะจบได้นะครับ จังหวะนี้ รอคลิปเข้าผมจะเข้าไปทำ damage กับกับบ้านแล้ว โอ้ย จังหวะนี้ผมต้องตัวตัวกับ เราสองคนต่างรู้ดีครับว่าช็อตเดียวตายทั้งคู่นะครับ ก็ ผมก็ทำคลิปก่อนนะครับ ผมจะก็อยากจะโดนเขาเหมือนกัน แต่เดี๋ยวดูก่อน โอเค เอาไม่ตาย ไม่ตายครับ เขาไม่ตายผมไม่ตาย โอเค ทางนู้นเกิดแล้วนะครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ จริงๆเมื่อกี้ถ้าตัดสินใจดีเนี่ย พอช็อตเขา stun แล้วเนี่ย ผมวิ่ง วิ่งแปลงร่างเข้าไปอัดเขาจบเกมได้เลยนะครับ แต่ก็ยังใจไม่กล้าพอครับ เพราะไม่ได้เล่นนานแล้วด้วย ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ อย่างนี้มันก็เหมือนชนะไปแล้วครับ ก็แค่รอบิวบิวอัพขึ้นไปกดดันใหม่นะครับ รอบใหม่ก็น่าจะชนะ ก็ยืนยืนหลังโล่เหมือนเดิมครับ ยุทธศาสตร์ไม่มีอะไรมาก คือเวลาเวลาเราเล่นโซโล่เนี่ย คุณอาจจะคิดว่าคุณเล่นคนเดียวนะครับ แต่ว่าเล่นไปสักพักเนี่ย คุณจะพอรู้ว่าฝีมือคนไหนเนี่ย พอที่จะที่จะเล่นด้วยได้นะครับ เราก็จะไปนะครับ ตำแหน่งที่สำคัญจริงๆที่สุดสำหรับในมุมมองผมนะ เป็นโรม โรมเป็นตัวทำเกมนะครับ ถ้าโรมทำเกมไม่ดีเนี่ย โอกาสชนะมันก็ยากนะครับ ตรงนี้ผมจะตามโรมอย่างเดียวนะครับ น่าจะปิดเกมได้ไม่ยาก เอาไหม พยายามเคลียร์คลิปผมก็ ผมก็เล็งแต่ฮีโร่ครับตอนนี้ไม่ได้เล็งไม่ได้เล็งมอน เอ้ยไม่ได้เล็งคลิปเลยโอเค ได้แล้วจบ ก็จบไปแบบง่ายๆครับ easy อาจจะเป็นเพราะว่าแรงมันต่ำด้วยเนาะ โอเคเฮฮากันไปครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
May the light shine upon us.